สวัสดีครับผมมิตรการจากเพจคอเป็นหนังนะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูตัวอย่างหนังในกับ Captain America Civil War นะฮะซึ่งเป็นตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่จะเข้าฉายโรงนะมีเพื่อนๆขอกันเข้ามาหลายคนนะฮะก็จัดให้แล้วกันนะครับผมก็อยากจะมา reaction อยู่แล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะฮะก็เป็นการไม่เสียเวลานะครับไปดูกันเลยดีกว่านะครับกับ Captain America Civil War ตัวอย่างสุดท้ายนะฮะไป
This job. We try to save as many people as we can.
บักกี้บาร์นส์
Sometimes that doesn't mean everybody.
ใครมาพาอัปเกรดวะเนี่ย
You don't give up. New York. Washington, D.C.
พูดถึงเอเวนเจอร์ภาคแรก Captain America ภาค2ป่ะ
Sokovia.
แล้วก็เอเวนเจอร์2
Okay, that's enough. Captain, people are afraid.
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วมึงจะให้ทำยังไงก็มันมีตัวโกง คนก็ต้องกลัวอยู่แล้วดิ
That's why I'm We need to cut the chap. Whatever form that takes, I'm game. I'm sorry, Tony. If I see a situation when it's south, I can't ignore it. Sometimes I wish I could. Sometimes I want to punch you in your perfect teeth.
อ้าวเหี้ยมีปัญหาซะแล้ว
I know we're not perfect.
บักกี้บานโดล่าครับแบ็คพันเตอร์ใช่ไหมแบ็คพันเตอร์
But the safest knowing you're still our own.
โอ้โห โอ้ยเหี้ย อ้าวชิบหาย ผู้พันโรสโดนบาซูก้าสอย ตายเลยครับ ถึงกับตายเลยผู้พันโรส โอ้เดือดเลยงานนี้
They're coming for me.
I'm not the one that needs to watch their back.
อ้าว
This doesn't have to end in a fight, Tony.
อ้าว
You just started a war.
โอ้โหเฮียโทนี่แคน โอ้แบ็คแพนเตอร์โดนยิงไม่เป็นไรโอ้โห โอ้โหเฮียเดือดแอนแมนก็มาครับงานนี้
Sit down.
โอ้เซ็ตแค่ โอ้โห อ้าวกัปตันเหมือนจะเป๋โอ้โหโอ้โห โอ้โหเฮียตัวอย่างนี้แม่งเดือดสัตว์อะ โอ้ย
I've run out of patience. On the roof!
ฮะอยากได้สไปเดอร์แมนมาแล้วสไปเดอร์แมนมาแล้ว ไอ้เหี้ยขอกอใหม่นิดนึง นิดนึง
On the roof!
สไปเดอร์แมนเฮียถือโล่ด้วย โอ้โหสไปเดอร์แมนมาแล้วนะครับโอ้นาย น้ำตาจะไหลครับมาแล้วกับสไปเดอร์แมน เฮียเหมือนชุดจะไม่ค่อยเท่เลยว่ะ แปลกๆอ่ะก็จบไปแล้วนะครับกับการพาไปดูตัวอย่างหนัง Captain America Civil War นะฮะก็เป็นตัวอย่างสุดท้ายของเรื่องนี้แล้วนะครับก่อนที่จะเข้าโรงนะฮะก็โอ้โหความรู้สึกหลังจากที่ดูนะครับต้องบอกว่าตัวอย่างเนี้ยโอ้โห perfect สุดๆเผยให้เห็นฮีโร่หลายๆคนปะทะกันแล้วนะครับแม่และที่เซอร์ไพรส์สุดๆนะฮะที่หลายๆคนอยากจะเห็นนะว่าสไปเดอร์แมนเนี่ยมันไปอยู่ไหนนะครับตัวอย่างนี้ก็มาแล้วนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่แบบว่าสุดตริ่งกระดิ่งแมวจริงๆนะครับสมการรอคอยกับตัวอย่างสุดท้ายจริงๆนะฮะแต่ดูจากตัวอย่างเนี่ยสไปเดอร์แมนคงจะไปอยู่ข้างโทนี่สตาร์กนะฮะแค่ปัจจุบันที่มีที่เผยโฉมว่าใครอยู่ข้างใครข้างไอรอนแมนก็กินขาดแล้วอะ Captain America จะไปสู้ยังไงวะผมก็ยังงงอยู่เลยวะก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับเรื่องนี้ต้องไปพิสูจน์กันเองนะครับ27 เมษายนนี้นะครับใกล้แล้วนะครับเดือนหน้านี่เองนะครับก็ต้องไปพิสูจน์กันเองแล้วนะครับว่าเนื้อเรื่อง Captain America Civil War เนี่ยมันจะมันแซ่บขนาดไหนนะฮะจะสู้กันดุเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนระหว่างโทนี่สตาร์กกับสตีฟโรเจอร์นะฮะโอ้โหปะทะกันมันจะสนุกขนาดไหนไปดูกันนะฮะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมว่าน่าจะเปลี่ยนเป็น Avenger Civil War ไปเลยไม่น่าตั้งชื่อ Captain America เลยว่ะมันต้องมีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์คนดูแน่ๆเลยอะแบบให้เดานะ Captain America จะตายภาคนี้หรือเปล่าวะแบบเหมือนไว้อะไรตั้งชื่อหนังไว้อะไรอะไรเงี้ยเป็นไปได้เหมือนกันนะก็ต้องไปดูเองแหละก็จบไปแล้วนะครับกับการพามาดูตัวอย่างหนังชอบก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ทาง Channel YouTube ของผมกด Like กดแชร์กันด้วยนะฮะคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาในความคิดเห็นด้านล่างนี้ได้เลยนะครับพูดคุยกันขำๆได้นะฮะแล้วเจอกันใหม่กับการพามาดูตัวอย่างหนังเรื่องหน้านะฮะขอบคุณมากนะครับ เชียร์